สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาภาษาไทย รหัสวิชาทหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องไม่มั่วแม่กอกา ครูผู้สอน นางสุขุมาพรจันคูเมืองอ่ะสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่แม่กอกาอยู่นะคะ ทบทวนกันก่อนเลย แม่กอกาคืออะไรคะ แม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวเมื่อวานสำหรับเมื่อวานที่คุณครูเปิดเพลงให้ฟังนั้นเรายังร้องกันได้หรือยัง เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนเพลงอีกหนึ่งรอบแล้วเราก็จะไปเรียนกันเลยนะคะ เด็กทั้งหลายยังจำได้ไหม แม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกด เราต้องจดจำ เต่า วัว เสือ หมี งู ไก่ กา ปลาโลมา ม้า ลา จระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกด นั่นคือแม่กอกา อ่ะ อันนี้คือเราเล่นไปแล้วเนาะเมื่อเมื่อวาน แต่สำหรับวันนี้คุณคุณครูจะให้เราดูหนังสือภาษาพาทีค่ะสำหรับวันนี้ ภาษาพาทีหยิบขึ้นมาเลยลูกหยิบขึ้นมาเลย ภาษาพาทีบทที่หนึ่งเปิดไปหน้าที่ห้าเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านเนื้อหาหนึ่งรอบนะคะ ภูผา ภูผาอยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่ อยู่ทางนี้ เสียงภูผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใสเจ้าของผมทรงน้ำพุผูกโบสีชมพู เดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย ปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตายาย แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใส คือควานมิ่ง เจ้าของพายทะแนะ ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใส ภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะ น้ำใสชอบ น้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูเล้าพรวดเข้าไป ไก่ทั้งเล้ากระพือปีกผึบผับ บางตัวบินชนหลังคา บางตัวส่งเสียงร้อง อุ๊ย ไก่ตกใจ ขอโทษนะจ๊ะ ไก่จ๋า น้ำใสขอโทษจ้ะ น้ำใสนั่งยองๆ ยกมือไหว้ไปรอบเล้า ใครเห็นคงอดขำไม่ได้ ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบๆ ต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจมันจะไม่ออกไข่ ภูผาเก็บไข่ไม่หมด เหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนภูผา นำไข่ไปให้แม่แล้วจึงชูกระติกน้ำแข็งในมือ ให้ภูผาดู มีของมาฝากภูผาและใบโบกใบบัวด้วย พูดจบ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผาไปหาเพื่อนช้างทันที ใบโบกใบบัวชูงวงโบกหูแกว่งหาง ต้อนรับเพื่อนใหม่ เสียงกระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพวนดังกรุ๋งกริ๋ง น้ำใสเปิดกระติกน้ำแข็งให้ภูผาดู โอ้โห น้ำแข็งกด ภูผาร้องอย่างดีใจที่เห็นของชอบ น้ำแข็งใสถูกกดจนแน่นตามรูปถ้วยสี่แท่ง มี ไม้เสียบสำหรับถือ ราดน้ำหวาน สีแดง สีเขียวสลับสีดูน่ากิน ดึง ดึงไม้ออกก่อนนะภูผาแล้วป้อนใบบัว น้ำใสจะป้อนใบโบกเอง พอน้ำแข็งเข้าปาก รสชาติหวานเย็น ใบโบกใบบัวส่ายงวง โบกหูแกว่งหางและย่ำเท้า เหมือนเต้นระบำ เสียงป๊กเป๊กกุ๋งกิ๋งดังเป็นจังหวะ เฮ้อ ชื่นใจอร่อยจัง ภูผาและน้ำใสหยิบน้ำแข็งกดขึ้นมาดูดบ้าง เฮ้อ ชื่นใจอร่อยจัง ทั้งหวาน ทั้งเย็น ภูผาพูด โอ๊ะโอ๊ะใบโบก อย่าแย่ง นี่ของน้ำใส เสียงน้ำใสเอะอะ ภูผาหันไปดูชะใบโบกใช้งวงดึงแขนน้ำใสให้เข้าไปใกล้ พร้อมทั้งอ้าปากรอน้ำแข็งกดอีก ยายา ใบโบก เสียงภูผาร้องห้าม ตั้งท่าจะวิ่งเข้าไปช่วยแต่ไปไม่ได้ เพราะถูกใบบัวดึงแขนไว้เหมือนกัน น้ำใสและภูผาหันมามองหน้ากันหัวเราะดังลั่น แล้วทั้งสองก็เสียสละของอร่อยให้เพื่อนช้างที่น่ารักไป อ่ะ สำหรับบทที่หนึ่งที่คุณครูได้อ่านเนื้อหาให้ฟังคร่าวๆ เพราะว่าสัปดาห์ที่ก่อนเราเปิดเรียนเราได้เรียนบทที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะมีงานให้เราทำคือ ให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ หยิบสมุด หยิบสมุด อ่า หยิบสมุดขึ้นมา สมุด สมุดที่คุณครูแจกให้ไปค่ะ อันนี้คือสมุดนะคะ สมุด อ่า สมุด สมุดนักเรียนหยิบขึ้นมา แล้วเปิดไปหน้าที่ว่าง เปิดไปหน้าที่ว่างค่ะ เปิดไปหน้าที่ว่าง เปิดไปหน้าที่ว่าง ให้นักเรียนฟังคำสั่งนะคะ ให้นักเรียน เขียนคำที่เป็นมาตรากอกามาสิบคำลงในสมุดนะคะ หาจากตรงไหน หาจากที่เนื้อหาในภูผาในหนังสือวิชาภาษาพาที หน้าที่ห้าถึงหน้าที่เก้า คำไหนก็ได้ที่เกี่ยวกับมาตรากอกาหรือที่เป็นมาตรากอกา ยกตัวอย่างเช่น อ่า ท่า ท่าแล้วกัน ท่า ทออาทาไม้เอก ท่า ท่าเป็นมาตรากอกาไหมคะ คำนี้ค่ะ ท่า ถ้าคำว่าท่า เป็นมาตรากอกา เราก็เขียนลงไปในสมุด คำที่หนึ่ง ท่า คำที่สอง คำว่าอะไร อ่ะ ยกตัวอย่างคำว่าแขน ขอแอนอแขน แขนเป็นมาตรากอกาไหมคะ อ่า แขนไม่เป็นมาตรากอกอกานะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ แขนทำไมถึงไม่เป็นมาตรากอกา เพราะว่ามันมีพยัญชนะท้ายก็คือตัวอะไรคะนักเรียน ก็คือตัวนอหนูเก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเอง ขอแอนอแขน มีพยัญชนะตัวท้ายนอหนู ดังนั้นจึงไม่เป็นมาตรากอกา แล้วแขน เป็น เป็นมาตราตัวไหนคะ อ่า อยู่ในแม่ไหนคะลูก แขนอยู่ในแม่กลนะคะ แม่กลก็คือนอหนู ส่วนแขนเราจะเอาแขนมาเขียนตรงนี้เป็นคำที่สองได้ไหมคะ ไม่ได้ เราก็ต้องหาคำใหม่ เช่น ใบบัว ใบบัวเป็นมาตรากอกาไหมคะ ใบบัว ใบบัวหนูเห็นคำว่าใบบัวไหมคะ ในหนังสือ หน้าที่เก้า อ่า หน้าที่เก้านะคะ ใบบัว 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 เป็นมาตรากอกาไหมคะ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะใบบัวเป็นมาตรากอกาเพราะว่าบอไอใบแต่เรามาดูคำหลังนะคะว่ามันเป็นมาตรากอกาไหมก็คือบออัวบัวมันเป็นสระอะไรคะนักเรียน สระอัวเก่งมากๆเลยค่ะมันเป็นสระอัวฉะนั้นใบบัวเป็นมาตรากอกาเราก็เอาสมุดขึ้นมาเขียนคำที่สองว่า ใบบัวเป็นคำที่สองโอเคไหมคะเขียนทั้งหมดกี่คำคะทวนคำสั่งคุณครูอีกครั้งหนึ่ง สิบคำค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ ทั้งหมดสิบคำเขียนลงไปในสมุดที่เป็นมาตรากอกานะคะ เพราะว่าเรายังอยู่ในแม่กอกาอยู่ว่าเราจะเข้าใจไหม ถ้าสมมุติว่าเราไม่เข้าใจสามารถสอบถามคุณครูได้ นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ คุณครู ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย